ครับก่อนอื่นก็ต้องกล่าวทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่กำลังรับฟังรายการของพวกเราอยู่ตอนนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับรายการดีๆนะครับที่จะมามอบสาระน่ารู้ต่างๆเกี่ยวกับคดีปกครองและศาลปกครองนะครับโดยในทุกครั้งนะครับเราก็จะนำอุทาหรณ์คดีต่างๆสนุกๆนะครับที่ใกล้เคียงกับทุกท่านนะครับให้ทุกท่านได้ฟังกันโดยในวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับนายธีรพงศ์บุญทองนะครับและผู้ที่ทำหน้าที่เล่าอุทาหรณ์คดีของเราในวันนี้นะครับครับพี่สุครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ต้นตาลผมนายสันพงศ์ธิติกรทับทองครับพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะครับเช่นเคยนะครับได้ร่วมพูดคุยกับพี่ต้นตาลอีกครั้งหนึ่งนะครับใน
ครับผม
เทปนี้นะครับผม
ครับผม
ก็ ทุกวัน
เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับช่วงเวลาแบบนี้นะครับ
ใช่ทุกวันแล้วก็ทุกวันที่เราออกอากาศใช่ไหมครับเป็นประจำทุกสัปดาห์
ใช่ครับ ครับผม
ก็ในช่วงเวลานี้นะครับ
ครับ
ท่านผู้ฟังที่เปิดช่วงนี้อยู่ก็อย่าเพิ่งเลื่อนไปนะครับเป็นกำลังใจรับฟังกันต่อไปนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
จะได้เป็น รับความรู้นะครับเกี่ยวกับคดีปกครองนะครับเป็นอุทาหรณ์ในการที่ท่านเองก็จะใช้ประโยชน์ในการที่จะรับฟังได้ด้วยนะครับ นะ ทั้งท่านผู้ฟังนะครับทั้งคนที่ท่านรู้จักนะครับพี่ต้นตาลนะครับว่า
ใช่ครับ เพราะว่าหลายๆเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับท่านหรือว่าใกล้ตัวท่านก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับท่านที่เคยฟังอยู่ช่วงนี้ก็ท่านจะรับทราบดีนะครับว่าแต่ละเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะพี่ต้นตาลนะครับก็ผมก็จะหาเรื่องที่มันฟังง่ายๆและไม่ไกลตัวแล้วก็พูดกันพอเข้าใจง่ายๆนะครับให้ท่านได้รับฟังนะเพราะว่าเรื่องคดีปกครองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวผมเน้นย้ำตรงนั้นนะครับพี่ต้นตาลก็
ครับผม ใช่ครับ
ท่านที่รับฟังอยู่แล้วก็วันนี้ก็จะมีเรื่อง ที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้าน
อืมครับ
นะครับผู้ใหญ่บ้านก็ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะพี่ต้นตาล
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวก่อนจะไปเข้าสู่อุทาหรณ์ที่พี่สุได้นำมาฝากกันในวันนี้นี่ก็จะขอฝาก เฟซบุ๊กสำนักงานศาลปกครองของเราเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับต้องการที่จะติดตามนะครับรายการของพวกเราหรือว่าศาลปกครองพวกเรานะครับก็สามารถเข้าไปติดตามพวกเราได้นะครับที่
ครับ
Facebook สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับทุกวันเราก็จะมี ข้อกฎหมายต่างๆหรือว่าอุทาหรณ์ ข้อคิดเล็กน้อยนะครับให้ทุกท่านได้รู้ได้ทราบข่าวสารกันนะครับสำหรับท่านใดที่มี Facebook หรือว่า สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับรวมถึงช่องทาง
ครับ
YouTube ด้วยนะครับพี่สุ
ครับ
เราก็มีรายการของพวกเรานะครับย้อนหลังถ้าเกิดท่านใดนะครับสนใจจะหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าฟังเรื่องราวอื่นๆเนี่ยก็สามารถติดตามพวกเราได้ช่องทาง YouTube ในช่องสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีได้เช่นกันครับหรือถ้าเกิดท่านใดนะครับมีข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับคดีหรือว่าเรื่องราวต่างๆก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามที่ศาลปกครองเพชรบุรีของเราได้นะครับที่เบอร์
ครับผม
032-709-400 นะครับหรือว่าจะเป็นสายด่วนฮอตไลน์1355 ก็ได้เช่นกันครับ
ครับผมก็เช่นเคยนะครับก็แนะนำต่อไปก็คือว่าโทรมาไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
ใช่แล้วครับ
ก็คือแนะนำฟรีนะครับก็สงสัยประการใดก็สามารถโทรมาสอบถามได้
ใช่ครับ
ที่เบอร์ที่พี่ต้นตาลให้ไว้นะครับหรือถ้า
ครับผม
อยู่ไม่ไกล
ใช่
ครับผมแล้วสงสัยอยากจะไปเจอหน้าค่าตาข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของศาลปกครอง เพื่อที่จะให้ได้รับคำปรึกษาเนี่ยก็มาได้เลยนะครับที่สำนักงานศาลปกครองนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ก็แจ้งต่อเจ้าหน้าที่นะครับว่าจะขอมาปรึกษาคดีปกครองนะครับ
ครับ
ก็จะ มีเจ้าหน้าที่ไปให้คำปรึกษานะครับก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นกันนะครับพี่ดอนตาล
ครับ ใช่ครับ
ก็
ครับ
วันนี้ก็เกริ่นหัวไปนิดเดียวนะเมื่อกี้ก็คือก่อนที่จะแนะนำว่า
ครับผม
เบอร์โทรศาลนะครับ
ครับผม
ก็เรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านนะครับเรื่องผู้ใหญ่บ้านก็อาจจะเป็น เกี่ยวกับโครงการ SML เงินกู้ SML นะครับอาจจะนานหน่อยนะครับ
ครับ ครับถ้าพูดถึงเรื่องผู้ใหญ่บ้านนี่ก็มีกันทุกหมู่บ้านอยู่แล้วก็ถือว่าใกล้ตัวทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ
ประชาชนทั่วไปหรือว่าข้าราชการทั่วไปนะครับ
ใช่ครับ ก็ผู้ใหญ่บ้านก็
เป็นผู้นำชุมชนของทุกที่นะครับ
ใช่เราก็จะอยู่ใกล้ชิดกับผู้ใหญ่บ้านหน่อยนะครับสมมติถ้าเราอยู่ในหมู่บ้านนะครับก็คือถ้าเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นผู้ปกครองท้องที่นะครับผมก็ดูแลทุกสุขนะครับผมก็ต้องเป็นบุคคลที่ต้องได้รับความเชื่อถือจากประชาชนในหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับก็ต้องรัก
ใช่ครับ ใช่ครับ อืมใช่ครับ
การเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ต้อง รักษาเกียร
ใช่ครับ
ติยศนะครับผม
เพราะว่ากว่าจะมาเป็นผู้ใหญ่บ้านได้นี่ก็ต้องผ่านการคัดเลือกมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โดยแต่ละคนในหมู่บ้านครับ
ใช่ครับทีนี้เกี่ยวกับเรื่องการปล่อยเงินกู้ SML เนี่ยคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้ผู้ใหญ่บ้านออกจาก
อืมครับ
ตำแหน่ง
ครับ
คือเนื่องจากโดนข้อกล่าวหามีการร้องเรียนว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทุจริต
อืมครับ
เกี่ยวกับโครงการเงินกู้ SML นะครับผมแล้วก็
ครับผม
มีติดปลายนวมไปด้วยก็คือเล่นการพนันนะครับผม
อ๋อครับถ้าพูดถึงเรื่องการพนันนี่คือน่าจะผิดอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าปฏิบัติจริงๆอะนะครับ
ใช่ ใช่ครับทีนี้ก็คือว่าพอโดนสั่งทีนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาก็ไม่เห็นด้วยนะครับเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่บ้านเขาก็เห็นว่าเขาไม่ได้กระทำความผิดนะครับ
อืม ครับ
ก็คร่าวๆเป็นอย่างนี้แต่เราไปฟังในข้อเท็จจริงดีกว่านะ
ครับ ครับผม
ครับท่านผู้ฟังครับท่านจะได้นึกภาพออกนะครับ เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่านะครับผมผู้ฟ้องคดีเนี่ยดำรงตำแหน่ง ผู้ใหญ่บ้านนะครับถูกร้องเรียนว่ามีพฤติกรรมทุจริตเงินโครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้าน และชุมชน SML นะครับและการเล่นการพนันเล่นไพ่นะครับผมผู้ว่าราชการจังหวัดจึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงผลการสอบสวนพบว่าเป็นความจริงนะครับจึงสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากตำแหน่งในขณะในความผิดฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ที่ไม่ควรได้อันเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการฐานปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายและไม่รักษาชื่อเสียงของตนและรักษาเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการ ของตนมิให้เสื่อมเสียโดยไม่กระทำการใดๆอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วนะครับผม
ครับ
ผู้ฟ้องคดีเนี่ย ได้ร้องทุกข์ต่อปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งต่อมาได้ยกคำร้องและเปลี่ยนฐานความผิดให้ถูกต้องเป็นประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะครับอันเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ผู้ฟ้องคดีอ้างว่าตนเป็นเพียงผู้รับจ้างเก็บเงินกู้ดังกล่าวเท่านั้น โดยเมื่อเก็บเงินกู้จากแม่ค้าแล้วจะรวบรวมไว้ในที่ทำการผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นบ้านพักของผู้ฟ้องคดีโดยไม่ได้นำเงินจำนวนดังกล่าวไปรวมกับเงินส่วนตัวหรือนำไปใช้จ่ายส่วนตัวเมื่อมีการทวงถามก็ได้รีบนำส่งคืนให้แก่เหรัญญิกแต่ไม่มีผู้ใดรับไว้จึงได้นำไปมอบให้แก่นายอำเภอเพื่อให้นำส่งคืนแก่ผู้มีหน้าที่เก็บรักษาต่อไปผู้ฟ้องคดียังไม่ได้เอาเงินดังกล่าวไป เป็นของตนเอง
อืมครับ
พฤติการจึงไม่ครบองค์ประกอบความผิดของคำว่าทุจริต
ครับ
นะครับผมส่วนสาเหตุที่ผู้ฟ้องคดีไม่ได้นำเงินไปส่งให้เหรัญญิกทุกสิ้นเดือน
อืม
เนื่องจากผู้ฟ้องคดีมีภารกิจมากซึ่ง การไม่นำส่ง เงินทุกเดือนก็เป็นเพียงการไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงที่ให้ไว้กับคณะกรรมการเท่านั้นจึงได้ยื่นฟ้องผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่1และปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่2ต่อศาลปกครองเพื่อขอให้เพิกถอนคำสั่ง ลงโทษ
อืมครับ
ให้ผู้ฟ้องคดีออกจากตำแหน่งนะครับผมข้อเท็จจริงก็มีอยู่เท่านี้นะพี่ต้นตาลครับท่านผู้ฟัง
ครับผม แสดงว่าผู้ใหญ่บ้านเขาก็อ้างว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ทุจริตแค่ว่าไปส่งเงินช้าแต่ไม่ได้ว่าไม่ส่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้แหละครับคือประเด็นเกี่ยวกับทุจริตต่อหน้าที่ราชตำแหน่งหน้าที่หรือเปล่าเนี่ยก็หนึ่งก็คือน่าจะเป็นเรื่องของคุณมีอำนาจหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่าพี่ต้นตาลนะครับผมถ้ามีอำนาจใช่
ครับ อ๋อครับหมายถึงว่ามีหน้าที่ในการเก็บเงินกู้หรือเปล่าใช่ไหมครับ
ถ้ามีหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยก็แล้วก็ มีส่วนได้เสียหรือว่าได้ แสวงหาประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นเนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายทุจริตนะครับผม
อืม อืมครับ
แล้วต่อไปก็คือว่า ก็ค่อยไปพูดว่าเอ๊ะตัวเอง ต่อสู้ไปว่าตัวเองทุจริตหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าองค์ประกอบมันก็น่าจะต้องดูว่ามีหน้าที่หรือเปล่าใช่ไหมครับ
ครับ อืมฟังแล้วนี่ก็อาจจะมีสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเรื่องการพนันด้วยแล้วก็ส่วนที่สองทุจริตในเรื่องเงินกู้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็อาจจะเป็นสองส่วนมาที่ว่าอาจจะเป็นสองข้อหา
ครับ
<laughs> สองข้ออ้างนะครับว่า
<laughs> ครับผม ครับ
โดนเรื่องนี้นะครับไอ้ก็
แต่อีกข้ออ้างนี่ผิดแน่นอนอยู่แล้วนะครับเรื่องการพนันนี่ครับ
เรื่องพนันก็ต้องไปตรวจสอบดูว่ามีข้อเท็จจริงที่ฟังดูแล้วว่าเข้าข่ายที่จะเล่นหรือเปล่าถ้าเข้าข่ายก็อาจจะ
ครับ
ต้องผิดแน่นอนนะครับแต่ว่าในเรื่องนี้ก็คือผู้ว่าสั่ง
ครับผม ครับ
ให้ออกแล้ว
อ๋อครับ
ก็แสดงว่าก็ต้องไปพิสูจน์กันก็หมายถึงว่าทางผู้ฟ้องคดีบอกว่าไม่ได้ผิดเนี่ยก็ต้องไปพิสูจน์ให้เห็นว่าตัวเองไม่ได้ผิดจริงหรือเปล่านะครับผม
ครับ ครับ งั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันนะครับว่าศาลจะวินิจฉัยหรือว่ามีข้อประเด็นอาจจะดูกันตรงไหนบ้างนะครับงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่2ของรายการแล้วนะครับที่เราได้ดำเนินมาในช่วงนี้นะครับเราก็จะมาฟังนะครับว่าคดีหรือว่าอุทาหรณ์ในวันนี้ศาลมีประเด็นข้อสำคัญอะไรบ้างที่จะวินิจฉัยคดีในวันนี้นะครับครับพี่สุครับ
ครับผมก็เมื่อกี้เราฟังข้อเท็จจริงไปแล้วนะครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ก็ท่านที่ได้รับฟังไปแล้วท่าน จะเห็นได้ว่าเรื่องนี้ก็คือเขา ก็มีการให้ผู้ใหญ่บ้านออกจากตำแหน่งนะครับโดยผู้ว่าเป็นผู้สั่งนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีการร้องทุกข์ไปยัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ครับ
ไอ้กรณีดังกล่าวเนี่ยก่อนที่นำคดีมาฟ้องเนี่ยมันเป็นกระบวนการ
ครับผม
นะครับพี่ต้นตาลก็บอกท่านผู้ฟังไว้นะครับ สมมติถ้ามีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยท่านผู้ฟังซึ่งอาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือคนรู้จักผู้ใหญ่บ้านเนี่ยสมมติถ้ามีเหตุอย่างเงี้ย ก็บอกไว้เลยนะครับว่าเมื่อมีคำสั่งของผู้ว่าแล้วเนี่ยก็คือว่ากรณีเนี่ยก็คือก็สามารถร้องทุกข์ก็คือหรืออุทธรณ์หรือร้องทุกข์เนี่ยก็คือไปที่กระทรวงมหาดไทยก็คือมาถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้พิจารณาสั่งการนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
ถือว่าเป็นกระบวนการ วิธีการตามขั้นตอนที่หมายกำหนดไว้นะครับก่อนที่นำคดีฟ้องต่อศาลถ้าไม่ทำเนี่ยศาลอาจจะมีคำสั่งไม่รับได้เพราะว่าอาจจะไม่ดำเนินการตามขั้นตอนไว้ก่อนนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ
ครับ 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 ครับผม
แจ้งท่านผู้ฟังได้รับทราบไว้ก่อนเผื่อมีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นนะพี่ต้นตาลนะครับผมแต่ว่า
ครับผม
ในเมื่อเรื่องนี้ถ้าเรา ฟังข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยก็ โดนกล่าวหาว่า ผู้ฟ้องคดีทุจริต
ครับ
ในโครงการพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านเนี่ย SML เนี่ยก็คือปล่อยเงินกู้ SML แล้วก็เล่นการพนันนะครับในส่วนของทุจริตเกี่ยวกับ
ครับ
เงินกู้ SML เนี่ยครับผมก็เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าก็น่าจะถ้าจะทุจริตหรือเปล่าเนี่ยก็ต้อง
ครับ
ในตำแหน่งหน้าที่หรือเปล่ามันก็ต้องมี
ครับ
ตำแหน่งหน้าที่หมายถึงอำนาจหน้าที่นั่นแหละครับใช่ไหมครับ
ครับของผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ใช่ครับถ้า มีอำนาจหน้าที่แล้วใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริตอย่างเงี้ยมันก็อาจ
ครับ
จะเข้าข่ายได้แต่ว่า
อืม
ถ้าไม่ได้ทำไม่ได้มีกฎหมายกำหนดให้มีอำนาจหน้าที่อะไรเงี้ยเป็นอำนาจหน้าที่ทั่วไปก็อาจ
ครับ
จะไม่ใช่ทุจริตในหน้าที่ก็ได้แต่ว่าไอการที่ไม่ทุจริตต่อหน้าที่เนี่ย
อืมครับ
แล้วมีความผิดในฐานอื่นหรือเปล่า
อืมใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอาจจะเป็นฐานความผิดฐานอื่นเนี่ยก็อาจจะต้องโดนสั่งให้ออกจากราชการได้เช่น
อืม
จากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านได้เช่นกันนะพี่ต้นตาลนะครับส่วนเรื่องการพนันเนี่ย
ครับ
มันจะน่าจะเข้าข่าย ประพฤติชั่วหรือเปล่าก็น่าจะเข้าข่ายนะสมมติถ้ามีข้อเท็จจริงที่ฟังวันที่ยุติแล้วว่า
อืม ครับเล่นจริงครับ
ผู้ใหญ่บ้านเป็นเล่นการพนันซึ่งถ้าในความ มุมมองของวิญญูชนคนทั่วไปก็น่าจะ
<chuckles> ครับ
เห็นว่าการเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยน่าจะ
ใช่ครับ
ประพฤติตัวที่เหมาะสมมากกว่ารักษาเกียรติศักดิ์ของการเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับ ใช่แล้วอันนี้ไม่ต้องไปถึงข้อกฎหมายเลยครับ <chuckles> มอง
ใช่ครับเราคุยกันนะครับก็คือวิญญูชนคนทั่วไปก็น่าจะคิดว่าเราเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำของเราเนี่ยเราก็เห็นว่าเขาควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
ลูกบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เลยแต่ถ้าเป็นข้อกฎหมายเนี่ยแน่นอนก็น่าจะเข้าข่ายประพฤติชั่วได้เหมือนกันนะครับว่าไปเล่นการพนันนะครับถือว่าไม่รักษาเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เราคุยกันนะครับเป็นลักษณะที่ว่าเราพอเข้าใจกันเป็นพื้นฐานนะครับว่าถ้าคิดแบบทั่วไปใช่ไหมครับถ้าคิดในเชิงกฎหมายเป็นยังไงนะครับผมก็อาจจะแบ่งเป็น2ส่วนเหมือนที่พี่ดวงตาลว่าในช่วงที่แล้วนะครับว่า
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็เขาโดนกล่าวหาว่าทุจริตใช่ไหมครับกับ
ใช่ครับ
เล่นการพนันก็จะอาจจะเป็น2ข้อกล่าวหานะครับผมถ้าผิดฐานใดฐานหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
ก็ออกเหมือนกันนะครับ <laughs> หรือว่าผิดทั้งสองฐานแต่ว่าถ้าจะหลุดต้องหลุดทั้งสองส่วนนะครับถึงจะหลุดออกไปได้นะครับ
<laughs> ครับ อืมครับ ครับ ครับผม
ไม่ว่าฐานใดฐานหนึ่งก็ ต้องออกแน่นอน
แต่ฟังข้อเท็จจริงที่พี่สุเล่ามาช่วงต้นนี้ผมเห็นเขาจะโต้แย้งแค่เฉพาะเรื่องเงินกู้อย่างเดียวนะครับเหมือนจะไม่โต้แย้งเรื่องการเล่นพนันนะครับ
อ๋อ เหมือนไม่พูดถึงเลยนะ
ครับผม
ไม่พูดถึงก็ไม่รู้ว่า จะยอมรับหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่า
ใช่ครับ
ในส่วนนี้ก็คือเหมือนการสรุปข้อเท็จจริงมาเพื่อที่จะเล่าให้ผู้ฟังเนี่ย
ครับ
ก็ ทางผู้ฟ้องคดีเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มา
ครับ
ไม่พูดถึงก็ เดี๋ยวเราก็ไปฟังคำวินิจฉัยของศาลสูงแล้วกันว่า
ครับ
ศาลสูงเขาวินิจฉัยในเรื่องเกี่ยวกับ การเล่นการพนันว่าอย่างไรนะครับ
ครับผม
ถ้าสรุปว่าฟังยุติแล้วว่าเล่นเนี่ยแน่นอนครับ
<laughs> ครับ
<laughs> เหมือนที่บอกก็คือโดนฐานใดฐานหนึ่งก็
ก็คือต้องออกเหมือนกันครับผม
หลุดได้เหมือนกันนะครับแต่ เรา มาดูซิว่านะครับเกี่ยวพอพูดถึงการทุจริตนั้นเรามาฟัง
ครับ
คำนิยามเกี่ยวกับทุจริตสักหน่อยนะครับเพื่อเป็นความเข้าใจพื้นฐานนะครับท่านผู้ฟังครับคำว่าทุจริตเนี่ยตามพจนานุกรมเนี่ยก็หมายความว่านะครับประพฤติชั่วนะครับคดโกงไม่ซื่อตรง
ครับ
ถ้าเป็นไปตามถ้าพูดตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยก็มีคำนิยามว่าโดยทุจริตเนี่ยคำนิยามคำว่าโดยทุจริตก็หมายความว่านะครับเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น
ครับ
อันนี้คือนิยามคำนิยามโดยทุจริตในประมวลกฎหมายอาญานะครับผมส่วน มีอีกพรบหนึ่งครับ ทุจริตต่อหน้าที่เนี่ยนะครับก็มีอีกพรบหนึ่งก็คือว่าพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 นะครับ
ครับ
ให้คำนิยามว่าคำว่าทุจริตต่อหน้าที่นะครับหมายความถึงนะครับการปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในพฤติการที่อาจทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือหน้าที่ทั้งที่ตนเนี่ยไม่ได้มีตำแหน่งหรือหน้าที่นั้น หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่ทั้งนี้ เพื่อแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบสำหรับตนเองหรือผู้อื่น หรือกระทำการอันเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมตามประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายอื่น ครับอันนี้ก็คือเกี่ยวกับทุจริตที่มีคำว่าทุจริตนะครับผมแต่โดยทุจริตในตามความหมายของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยกับทุจริตต่อหน้าที่เนี่ยสิ่งที่อ่านแล้ว
ครับ ครับ
ที่ดูตรงนี้ที่เหมือนกันก็คือแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบ ด้วยกฎหมาย
ครับ
สำหรับตนเองหรือผู้อื่นอันนี้ก็คือ คล้ายๆกันตรงนั้นนะครับผมก็แสดงว่า
ครับ
ถ้าคุณ แสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเนี่ยก็เป็นเจตนาพิเศษขึ้นมาตรงนี้
ครับ
นะครับผมก็เข้าข่ายเป็นการกระทำโดยทุจริต
ทุจริตครับ
ต่อหน้าที่สมมติถ้ามีหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดมาด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับแสดงว่าก็คุณใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดแล้วก็แสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายเจตนาองค์ประกอบหลักก็คือเจตนาหลักประกอบกับเจตนาพิเศษแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็รวมกันก็กลายเป็น
ทุจริต
ทุจริตต่อหน้าที่ได้นะครับเมื่อครบองค์ประกอบตามกฎหมายที่กำหนดนะครับผมก็คุณอาจจะต้องโดนอาญาไปด้วยหรือเปล่านะครับนอกจาก
ครับผม ครับ ครับผม อื มครับ
พ้นจากตำแหน่ง
ครับเรียกว่ามีข้อกฎหมายหลายข้อมาผนวกรวมกันเลยนะครับ
นะครับผม ครับแต่เรื่องนี้เราพูดถึงการ พ้นจากตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้าน โดยผู้ว่ามีคำสั่ง นะครับให้พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากเห็นว่าทุจริตหรือไม่ทุจริตยังไม่รู้นะครับผม
ครับ ครับผม
แต่เดี๋ยวต้องไปฟังศาลสูงวินิจฉัยแต่ว่าถ้าทุจริต
ครับ
ก็ดูองค์ประกอบเข้าหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ทุจริตผิดฐานอื่นหรือเปล่า
อืมครับ
ที่ผู้ว่าสั่งอาจจะผิดฐานอื่นด้วยหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็
ไม่ใช่แค่ออกจากราชการ <chuckles> ครับ
ต้องพ้นจาก ใช่ครับแต่ว่าถ้าทุจริตเหมือนที่ว่าแหละถ้ามองไปถึงอาญาเนี่ยทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการเนี่ย
ครับ อืม
ก็ในทางอาญาสมมุติว่าใครเป็นผู้เสียหาย
ครับ
ก็มีสิทธิ์ที่จะไป
ร้อง
ร้องต่อพนักงานสอบสวนได้ใช่ไหมครับไอ้นั่นคือเป็นช่องทางของกฎหมายผมไม่ได้แนะช่องทางให้ใครแต่ว่าผมพูดไปตาม
ครับผม ครับ ครับ <chuckles> ครับผม
ข้อกฎหมายนะครับผม
ถ้าไปพูดประจำก็เรียกว่าเป็นการใช้สิทธิ์ใช่ไหมครับทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนหรือไม่ร้องเรียนก็ได้ครับ
ใช่ ใช่ผู้เสียหายย่อมมีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะใช้สิทธิ์ได้นะครับผม
ครับผม ใช่ครับ
ส่วนจะใช้หรือไม่ใช้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้เสียหายนะครับ
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับ
ท่านอาจจะไม่ใช้ก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับผมแต่ถ้าใช้ท่านใช้ก็เป็นสิทธิ์ของท่านตามที่กฎหมายกำหนดนะครับผม
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผม
อันนี้ไม่ได้ชี้ช่องแต่ว่าเราพูดไปตามกฎหมายเหมือนที่พูดเมื่อกี้นะครับพี่ต้นตาลก็ท่านผู้ฟังที่รับฟังไว้
ครับผม
ก็ถือว่าเราก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตต่อหน้าที่ราชการนะครับท่านผู้ฟังก็เช่นกันนะครับท่านที่มีความรู้ด้านนี้ก็ฟังไว้นะครับก็ถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมท่านที่ไม่มีท่านยังไม่ได้รู้เรื่องการทุจริตก็ฟังไว้ก็จะได้มีความรู้ว่า
ครับผม ครับ เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับผม
เป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ท่านที่เป็นผู้ใหญ่บ้านหรือมีญาติเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ฟังไว้เผื่อบางทีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย
<chuckles> ใช่ครับ
ก็คือเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่บ้านหรือคนที่รู้จักนะครับ
ครับ
ก็ก่อนที่จะเกิดขึ้น เราก็สามารถที่จะแนะนำได้นะครับว่า
ใช่ครับ
อย่าทำอย่างนี้เลยครับท่านผู้ใหญ่นะครับ
<chuckles> มันผิดนะครับ
ใช่อย่าทำอย่างนี้เลยนะครับ
<chuckles> ครับ
ก็จะเป็นหนทางที่จะนำไปสู่ความถูกต้องต่อไปนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ผม
งั้นเดี๋ยวเมื่อเราฟังวันนี้เราก็ฟังประเด็นแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราก็มาฟังกันนะครับว่าศาลจะวินิจฉัยเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับ
ครับผม
ครับก็กลับเข้าสู่ช่วงที่3ของรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับโดยในวันนี้นะครับพี่สุก็ได้นำอุทาหรณ์นะครับเกี่ยวกับการทุจริตของผู้ใหญ่บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาฟังกันนะครับว่าศาลจะวินิจฉัยอุทาหรณ์ในเรื่องนี้ไว้ว่าอย่างไรนะครับ
ครับผมก็ช่วงที่แล้วก็น่าจะพอเข้าใจกันแล้วนะครับพี่ต้นตาลแล้วก็ท่านผู้ฟังนะครับว่า
ครับ ครับ
การทุจริตมีความหมายว่าอย่างไรแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับว่าในข้อเท็จจริงเรื่องนี้ว่าตกลงจะทุจริตหรือไม่ทุจริต
ครับ ครับ ครับ
ส่วน การเล่นการพนันก็ไปว่ากันอีกประเด็นหนึ่งว่าตกลงเล่นการพนันแล้วจะต้องมีเขาเรียกว่าเข้าข่ายประพฤติชั่วไหม
ครับ อืมครับ
ถ้าประพฤติชั่วก็ถือว่ามีเหตุที่จะต้องให้ออกจากตำแหน่งได้เหมือนกันนะครับผมแต่ประเด็นแรกก็คือว่าทุจริตหรือไม่ทุจริตเข้าองค์ประกอบอย่างไรนะครับผมวันนี้เราก็
ครับผม ครับ
มาฟังกันเลยนะครับท่านผู้ฟังครับว่าศาลปกครองสูงนี้วินิจฉัยว่าอย่างไรครับคดีนี้ก็มีประเด็นนะครับประเด็นตามคำฟ้องนั่นแหละครับก็คือเด่นว่าคือคำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจาก ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ตรงนี้ก็คือประเด็นตามที่ผู้ฟ้องคดีฟ้องมาแล้วก็ว่าคำสั่งที่ไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่ชอบก็ประเด็นก็คำสั่งชอบหรือไม่นะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ศาลปกครองสูงสุดก็พิจารณาแล้วเห็นว่านะครับ คณะกรรมการบริหารโครงการเนี่ยโครงการก็คือโครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชน SML นั่นแหละครับ ได้นำเงินดอกผลของโครงการเนี่ยมาปล่อยกู้ให้แก่แม่ค้าโดยคิดดอกเบี้ยในอัตราถูกเพื่อเป็นการช่วยเหลือสมาชิก ของโครงการหรือแม่ค้าเนี่ยนะครับผม
ครับ
และ นะครับและเมื่อเก็บเงินมาแล้วใช่ไหมครับเมื่อ
ครับ
คือปล่อยกู้ไปแล้วเมื่อเก็บเงินมาแล้ว
ครับ
ปล่อยกู้ก็ต้องเก็บเงินใช่ไหมพี่ต้นตาล
ใช่ครับ ไม่เก็บแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช่ครับ
ใช่ไหมครับเมื่อปล่อยกู้ไปแล้วแล้วเก็บเงินมาเนี่ย ก็ต้องนำส่งให้เหรัญญิก
ครับ
ทุกสิ้นเดือนและ
อืม
ได้ค่าตอบแทนเดือนละซึ่งและได้ค่าตอบแทนเดือนละ200 บาท
ครับ
ต่อมาปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่ส่งเงินที่เก็บได้ให้แก่เหรัญญิกตามเวลาที่กำหนด
ครับ
ต้องส่งทุกเดือนแต่อาจจะไม่ได้ส่งทุกเดือนเหมือนที่ข้อกล่าวอ้างของผู้ฟ้อง
ครับ ในช่วงแรกบอกไว้นะครับครับ
อ้างมาว่าอาจจะไม่ได้ส่งทุกเดือนใช่ไหมครับ ก็ ไม่ได้ส่งคือปรากฏว่าข้อเท็จจริงปรากฏว่าเนี่ยผู้ฟ้องคดีไม่ได้ส่งเงินที่เก็บได้เนี่ยให้แก่เหรัญญิก ตามเวลาที่กำหนดนะครับแต่ได้เก็บเงินไว้กับตนเองเป็นเวลานาน และภายหลังเกิดเหตุราษฎรในหมู่บ้านร้องเรียนจึงนำเงินที่เก็บได้ไว้เนี่ยมามอบให้นายอำเภอเพื่อคืนให้แก่โครงการ
อื
นะครับผม
ม
เมื่อผู้ฟ้องคดีเก็บเงินดังกล่าวนะครับไว้กับตัวเองโดยไม่มีอำนาจเป็นระยะเวลาถึง14เดือน
โอ้ปีกว่าเลยนะฮะ
โอ้โหโอ้นาน ครับผมไม่นานนะครับ
ครับผม ครับผม
ไม่นานหรือนาน
นานนะครับปีผมว่าจากที่ตอนแรกตกลงกันว่าส่งทุกเดือนนี่กลายเป็นปีหนึ่งยังไม่ได้ส่งเลยฮะ
ครับผม14เดือนนะครับนะครับ
ครับ
และนำมาคืนภายหลังที่มีการร้องเรียนเห็นได้ว่าพฤติการของผู้ฟ้องคดีเป็นการแสวงหาประโยชน์อันมิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองอันเป็นพฤติการทุจริตตามที่ถูกกล่าวหา
ครับ
อันนี้ก็คือศาลบอกว่า เก็บไว้นานเนี่ย
อืมครับ
เข้าข่ายแล้วแหละ
ใช่จงใจเจตนาแล้ว
คือไม่ส่งคืนทุกเดือนเนี่ย14เดือนปีกว่าเนี่ย
ครับถ้าแค่เดือนสองเดือนยังพอ
พฤติการ ใช่ พฤติการดังกล่าวเนี่ย
ครับ
ทุจริตตามที่ถูกกล่าวหาแล้วนะครับผมแต่การพิจารณาว่าผู้ใหญ่บ้านกระทำทุจริตต่อหน้าที่ราชการหรือไม่นั้น
ครับ ครับ
นี่ครับนี่นะมาฟังกันต่อนะครับว่า จะเป็นทุจริตต่อหน้าที่หรือเปล่านะครับ
ครับ
ต้องพิจารณาว่า ให้ได้ความว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการปฏิบัติหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านตามกฎหมายหรือไม่ ซึ่งพระราชบัญญัติลักษณะ ปกครองท้องที่พุทธศักราช 2457 ไม่ได้กำหนดให้ผู้ใหญ่บ้านมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับโครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชน วงเล็บ SML เนี่ย
ครับ
ครับผม ซึ่งสอดคล้องกับคู่มือการดำเนินงานโครงการของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติที่ระบุว่าข้าราชการหรือผู้มีตำแหน่งทางการเมืองทับการปกครองเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ควรเป็นประธานหรือกรรมการโครงการหมู่บ้านและชุมชนประกอบกับการนำดอกผลของโครงการออกปล่อยกู้ให้แก่แม่ค้าคณะกรรมการบริหารและสมาชิกได้กำหนดหลักเกณฑ์ ในการจ่าย กันเอง
ครับ
กำหนดหลักเกณฑ์ในการจ่ายกันเอง ไม่มีผลผูกพันที่จะต้องบริหารจัดการตามระเบียบคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติว่าด้วยแนวทางการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชน SML พ.ศ.
ครับผม
2555 กำหนดขึ้นมาเองไม่ได้เป็นไปตามระเบียบดังกล่าวนะครับผม
ครับ
ดังนั้นการที่ผู้ฟ้องคดีทำหน้าที่เก็บเงินกู้จากแม่ค้าจึงมิใช่เป็นการกระทำตามอำนาจหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน และมิใช่การกระทำผิดฐานอาศัยอำนาจหน้าที่ราชการของผู้ใหญ่บ้านไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ที่ไม่ควรได้แต่การที่ผู้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนั้น ย่อมได้รับความไว้วางใจจากราษฎรในหมู่บ้าน
ครับ
กลับอาศัยความไว้วางใจเก็บเงินกู้ยืมจากแม่ค้าไว้ กับตนเองเป็นเวลานานถือว่า ผู้ฟ้องคดีมีพฤติการในทางทุจริต จนเป็นเหตุให้ถูกราษฎรในหมู่บ้านร้องเรียนอันถือเป็นการไม่รักษาชื่อเสียงและเกียรติศักดิ์ต่อตำแหน่งหน้าที่ของตนในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน และได้ชื่อว่า
ครับ
เป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง อันเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะครับตามมาตรา98 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ. 2535 ซึ่งตอนนี้มัน 2551 แล้ว
ครับ
พรบระเบียบข้าราชการพลเรือนแสดงว่าขณะนั้นน่ะขณะกระทำความผิด
อ๋อ ได้ใช้กฎหมายข้อนี้
น่าจะอยู่ในช่วง
ครับ
กฎหมายตัวเก่าอยู่คือพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ.
ครับ
2535 อยู่
อ๋อครับ
ก็วงเล็บว่าใช้บังคับ โดยอนุโลมในขณะเกิดเหตุข้อพิพาท
อืมครับ
ครับผม เอามาฟังข้ออ้างที่จะตอบข้อกล่าวหานะครับสำหรับกรณีที่ผู้ฟ้องคดีถูก ถูกกล่าวหาว่าแอบอ้างชื่อของบุคคลอื่นไปใช้สิทธิ์กู้เงินโดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของสิทธิ์ถือว่ามีพฤติการในทางทุจริตอันเป็นการไม่รักษาชื่อเสียงและเกียรติศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ของตนได้ชื่อว่าเป็นผู้ช่วยอย่างร้ายแรงเช่นกันนอกจากนี้ตามที่ถูกกล่าวหาว่ามี พฤติการเล่นการพนันประเภทไพ่นั้นเห็นว่าข้อเท็จจริงปรากฏตามรายงานการสอบสวนว่าผู้ฟ้องคดีให้การยอมรับว่าได้เล่นการพนันจริงโดยอ้างว่าเป็นการแฝงตัวไปหาข่าวเท่านั้นแต่จากพยานหลักฐานและคำให้การของผู้เกี่ยวข้องยืนยันว่าได้ร่วมเล่นการพนันกับผู้ฟ้องคดีในขณะที่ยังดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านซึ่งมีหน้าที่ต้องจับตัวผู้กระทำผิดแต่กลับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และกระทำผิดตามกฎหมายเสียเองอันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่ราษฎร
อ๋อ ครับ
ดังนั้นพฤติการของผู้ฟ้องคดีในการลักลอบเล่นการพนันจึงถือได้ว่าเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงฐานปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับและฐานกระทำการอื่นใดอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ช่วยอย่างร้ายแรง
ครับแสดงว่ายังไงก็ผิดอยู่ดี
นะครับทั้งนี้ก็เป็นไปตามพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนพศ2535นั่นแหละครับ
ครับ
อย่างไรเสียก็โดนไปทั้งสองส่วนแม้ว่าจะไม่เป็นความผิดฐานทุจริตต่อตำแหน่งที่ราชการแต่ก็ถือว่าเป็นความผิด
ครับ ครับ
ฐานทุจริตนะครับผมเพราะว่าการเก็บกู้เงินการเก็บเงินกู้เนี่ยถึงแม้จะเก็บไว้นานเนี่ยก็ไม่ได้ทำในหน้าที่
ครับ ครับ ใช่แล้วครับ
แต่ถือว่าการเก็บไว้นานถือว่าเป็นการทุจริต
ครับ
เมื่อทุจริตมีการร้องเรียนในฐานะที่ผู้ใหญ่บ้านต้องเป็นคนที่ มีเกียรติศักดิ์และต้องรับความเชื่อถือจากประชาชนก็กระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงได้เหมือนกันใช่ไหมครับก็เป็นอุทาหรณ์นะครับคดีนี้เป็นคำพิพากษา
ใช่ครับ อืมครับผม
ต้องบอกว่าคำสั่งของผู้ว่าเนี่ยชอบแล้ว
ครับ
นะครับผมเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสุดที่อร 179/2564 นะครับก็จดไว้นะครับ
ครับผม
ถ้ามีเหตุใดที่มันใกล้เคียงอย่างนี้ก็ท่านก็จดไว้นะครับ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อร.179/2564 นะครับ
ครับก็
ไปค้นหาได้
ครับก็ต้องฝากไว้นะครับสำหรับผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับประพฤติตัวยังไงก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกบ้านด้วยนะครับ
นะครับผม ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สุเช่นเคยนะครับที่นำอุทาหรณ์สนุกๆแบบนี้มาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของพวกเราก็หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับเวลาเดิมเช่นนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ